พวกเราหลงป่าซะด้วยทุกคน ข้าหลงป่าแน่ๆ เลยอะ ที่นี่ที่ไหน ตอนนี้สาวใสก็เข้ามาเลาะเข้ามาในป่าเลยทุกคน เลาะเข้ามาບ່ອນຮ້ອງກະປູແດງก็บ่เห็นสาวแม็กกับสาวเจนเลยทุกคน จักเขาอยู่ซิเลอ กราบทักทายสบายดีพี่น้อง FC ทุกคนเด้อ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชม มื้อนี้ก็ขึ้นมาดำนาคือเก่าทุกคนเอ้ย มื้อนี้ว่าสิสำตะกร้า แต่ว่าน้องยังไถคาดบ่แล้วทุกคน เพราะว่าสอบปานคะนาหาดอีก เพราะว่าฝนก็ตกคู่มื้อคู่มื้อทุกคนเดี๋ยวนี้นะ นี่ ตอนนี้เฮาก็หาอันแนวกินเที่ยงเลยทุกคน เพราะว่ามันสายแล้ว แนวกินเที่ยงของเฮามื้อนี้ก็มีหน่อไม้เนาะทุกคน ว่าสิหาหน่อไม้มาแกง แต่ว่าสาวใสมาฮอดนาบ่เห็นสาวแม็กกี้ แล้วก็สาวเจนนี่ แล้วก็บ่เห็นอีแม่เลย จักไปซิเลอทุกคน เดี๋ยวเฮาสิไปตามหาเขาเนาะว่าเขาอยู่ซิเลอ ได้ยินน้องว่าเขาเฮาไปจกกะปูแดง เดี๋ยวเฮาสิเฮาไปเลาะเบิ่งเนาะทุกคน น่าจะอยู่เล้านั่นแหละ นี่ทุกคน หน่อไม้ก็เอามาแต่นา หน่อไม้สังไพรทุกคน หวาน เวลาต้มมันสิหวานหวานเด้ แล้วก็นี่ผักสะแงงนากับมะขิด มะเผ็ด แล้วก็มีหอยพร้อมนะ มีหอยพร้อม แกงหน่อไม้กินง่ายแซ่บๆ มื้อนี้ทุกคน เดี๋ยวเฮาไปหาสาวแม็กกี้กับสาวเจนนี่ก่อน นี่ อันนี้ก็เป็นก้าหาบมาแต่บ้านทุกคน ป้า โคตรเจ็บบ่าเลยกว่าสิหาบมา นี่ หาบมาแต่บ้าน เฮาสิมาดำสำตะกร้าแหละทุกคน หาบก้าคู่มื้อช่วงนี้นะ เดี๋ยวเฮาสิไปหาสาวเจนนี่กับสาวแม็กกี้เนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าสิอยู่ทางเลอ เดี๋ยวเฮาไปเลาะหาเบิ่งก่อน บรรยากาศตอนเช้าๆ สายๆ 10 โมงแล้ว สิฮอด 11 โมงแล้ว อีแม่หาก็มาแต่หากะปูแดง เดี๋ยวสิชวนเขาไปหาอยู่พุ้น
มีหู มีคุยมาเลย ตะกร้าสิพอได้อยู่
มา เจ้าไปดังไฟถ่าได้ ต้มหน่อไม้ถ่า แล้วค่อยสิชวนอีแม็กเข้าไปหาพุ้น เข้าไปหาอยู่เล้าพุ้น
มีแล้วไปฮอดโหห้องหน้าตะปะพุ้นซื่อ
เขาเสมไปอยู่บ่
เสมแล้วถามมีเสม เขาโทรมาตะโลมาก็มีฮับ มีตะโลซื่อ
เดี๋ยวบ่ได้ยินเลย ปีใหม่ เฮาไปหากะปูแดงกับแม่ไปลูก ทุกคนเบิ่งตุยมาตุยอีปีใหม่นะ นี่ ปะ ปีใหม่เฮาไปหากะปูแดงปะ หากะปูแดงสิแกงหน่อไม้ปะ ปะ มา มา <laughs> ทุกคนเบิ่งอีดำมันลงเฮือนา อีดำขึ้นมา มันลงไปเฮ็ดพีละเฮือนานะ ขึ้นมาไวๆ มันเหยียบก้าบ่ ขึ้นมาไวๆ ขึ้นมา ไปหาเหยียบก้า โอ้ย อีอันนี้เนาะ ไปหา ไปหากินหนูไป หาไปหาคมหนูให้แม่ไป หาไปหาคมหนูให้แม่อยู่ป่าไป เบิ่งทุกคน มันเว้าฟังความอยู่ได้นี่ อ่าน ลงโทตะกร้านะ แม็กเจน อยู่ไส ป้า น้ำกะใสเย็นเป็นตาอาบอีหลีทุกคนเอ้ย ฮู้ เอ๊ะ เอ๊ะ อีปีใหม่มันห้ามน้ำได้ทุกคน ปีใหม่ ไปหาดูเขาอีแม็กเจนอยู่ซิเลอ แม่นเขาลงป่าแล้วบ่ ป่าก็บ่ได้เป็นตาลงนะ คือบ่เห็น แม็กเจน แม็กเจน วู้ วู้ อยู่ไส ไม่ได้ยิน ตอนนี้สาวใสก็เฮามาเลาะเฮามาในป่าเลยทุกคน เลาะเฮามาบ่อนฮ้องกะปูแดงก็บ่เห็นสาวแม็กกับสาวเจนเลยทุกคน จักเขาอยู่ซิเลอ แบบเมื่อยแต่เอิ้นแล้วก็บ่ได้มี แบบคือเขาบ่ได้ยินหั้นนะทุกคน หรือว่าเขาสิบ่อยากตอบเฮา เขาย้านเฮามานำบ่ บ่เห็นนะทุกคน แต่ว่าน้ำอยู่ห้องนี่โคตรเย็นเลย มันบ่มีฮูกะปูแดง น้ำใสแล้วก็เย็นแฮงทุกคน ไปตามหาสาวแม็กกับสาวเจนต่อทุกคน น้ำ น้ำ ไป ไปซื้อกึ่นหาเขาไป ตอนนี้เฮาก็ออกมาแต่ป่าเนาะทุกคน หาสาวแม็กกี้กับสาวเจนนี่บ่เห็นนะ จะเข้าไปสิเด้อ เดี๋ยวสาวไซสิมาห้ามน้ำไหลนี่ จะเข้าไปทางไหนเด้ นี่น้องกำลังไถตะกร้าอยู่ ยังไถขาดบ่แล้วซ้ำ ว้าย คือมานอนเป็นตาซังแท้ว่า อึ่งสามโตนี้นะ <laughs> อีปีใหม่ตุยก็โม นี่ปีใหม่ เพิ่นมักบรรยากาศแบบนี้นะทุกคน บรรยากาศดี <laughs> กินหญ้าเบิ่งไหม หมาก็กินหญ้าทุกคน <laughs> ไปเฮาป่าไป นี่ทุกคน เจอโตสาวแม็กกี้กับสาวเจนนี่แล้ว ตามหาตั้งนาน นี่ เอิ้นหาคือบ่ตอบ สิเลอเบิกไปหาน่ะโทรเล่า
เออที่ป้าก็อยู่ไหนป้า
บูบ่ได้ยินเลย
ได้เห็ด
เฮ็ดไปเลย
เห็ดตาบ เห็ดเพาะ
สิเลอโอ้เห็ดตาบ
เห็ดตาไฟได้สองดอก
ชวนไปหาเห็ดกับบ่โซนทุกคน
อันนี้เคยขึ้นมาสาไปป่าแล้ว
ไปป่ากับไปหาโทป่าทุกคน เฮาไปหาน้าอ้อมเบิดเลยทางพุ่นนะทุกคน อ้อมทงหน้าหนึ่งบ่เห็น
อยู่พ้นแล้วปลุกปลูอยู่
เมื่อยแต่เอิ้นหา บ่ ไปเฮาไปหากับปูแดงปะ
เอาคือ
เอาให้ไปเลย
เอาถงเตอร์
เอามีเลยนะอยู่นี่ สิได้จักโตได้ปะสองโตกินหยัง นี่มีอยู่ถุงเสื้อ
สีดา
เออ เห็ดตาบอ้อเนาะทุกคน แต่มันเป็นเห็ดตาบอันนี้
มีบ่ถุงยาง
มี
ไม่ใช่เขา
อ่ะ
เสื้อกับปูแดงได้ค่ะ
เสื้อน้ำนั้นเลย เสื้ออันนั้นเลย หักแข้งหักขาเลยกัน
ดีแน่
ยุงกัดสะเจนทุกคน <laughs> หน้าจน โอ้ มีเสื้อกระป๋อง กระป๋องกระตันใหญ่ๆ นี่ก็บ่ได้
นี่เห็ดเผาะเก้าหัวใจเต็ม
มีเห็ดเผาะเก้าหัวใจอีก ไป แกงใส่หน่อไม้เนาะ
แกงใส่หน่อไม้
เมื่อยแต่ตามหาตัว หาก็มาพบมาพ้อ เอิ้นหาก็บ่ตอบ
ตาแม็กบอกว่า
แม็กบอย
บ่หานกะย่า บ่หานกะย่า ให้มันเอ้ยอยู่หั่นแหละ
จนเมื่อยแต่หาบ่เห็น ที่แท้เสือสุพนบ่หานตัว
ชัดเจนก็เลยเป็นคนที่ซื้อฟังเอ้ยนะทุกคน
บ่เยอะไปนำแต่สองคน แผนจะเก็บเห็ดสองคน เฮ้ย ยังอยู่สมพรนั่นนะ เบอร์ไม้บ่
เบอร์ไม้
ตามสิ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเฮาสิไปหากระปูแดงมาซื้อแกงหน่อไม้ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ ว่าสิได้จักโตบ่เนาะ เพราะว่ามันอันนั้นนะทุกคน มันซุมเฮาบ่ได้เฮาไปเหิงแล้ว เหล่านั้นนะ มันน่าจะแป่นมาละ ไปหากระปูแดงกันกา มีแต่ปีนโหเนาะ ไปบ่เลิกมีแต่ปีนโห โอ้โห ลอดป่าฝ่าดง
เอามาหาสัตว์ บ้าเขาดิ
อันนี้เป็นไหของเขาแล้วทุกคน เขานำข้าวใส่ เขาปลูกข้าวใส่ งามขนาดข้าวเขาเลยทุกคนเบิ่ง อันนี้เป็นข้าวไห ว้า นี่ งามขนาดทุกคน ข้าวไหเขา ถ้ามาอยู่ในป่านี่ก็มีไห
เออ อันนี้บ่ตัวเขาว่าทาง
ไป ไปต่อ ไปต่อ
เห็นหกนะ บู๊เก้า
จักว่าไปทางเลยเนาะ หลงป่าละ เอ้ย อยู่ สาวเจนนี่พาหลงป่าแล้วทุกคน จักอยู่สิเลย แบบบ่ได้เข้ามาแต่เหิงไงนะทุกคนเอ้ย ตั้งแต่หน่อไม้กระแสนดับก็บ่ได้เข้ามาหาเลย พาหลงป่าแน่ๆ เลยอะ โอ๊ะ ที่ไหนเนี่ย พวกเราเข้ามาทำอะไรที่นี่อะ มีแม่นเจน เข้ามาเด้อพี่ มันบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้ ฟางน้ำเขาอันนั้นเนาะ ขึ้นมาทางนี้แม่ อึบ พวกเราจะหลงป่าไหมคะ แม่นนะเจน ไม่ใช่เพิ่งไปเลย สู้ชีวิตมาก ตอนนี้เปลี่ยนจากหากระปูแดงเป็นหาทางออกแทนแล้วค่ะ หลงป่า พวกเราหลงป่าช่วยด้วยทุกคน ที่นี่ที่ไหน สาวเจนพาหลงป่าทุกคน
จะใส่ผ้าหลงป่าทุกคน
เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่ เกี่ยวไปเกี่ยวมาบนเก่า เอ้ย
เล่นบนเก่าเลย เหมือนว่าจะเป็นบอลเก่านะทุกคน แม่นเลย
พันไม้ไว้เจน ถ้ากลับมาบนเก่าก็คือ
หลง
หลง พวกเราหลงนะคะ นี่ ให้เจนพันไม้ไว้ นี่เสียงกระโลกควายแล้ว